สวัสดีจ้าพี่น้อง เนี่ยพี่ใหม่มาเห็นพุ่มดอกไม้นี่งามงาม สีชมพูเลยเด้อพี่น้อง สีชมพูอ่อน เพราะว่าหน้าดอกไม้เนาะ สวยมากๆ เลย น้องละตี น้องกลม เห็นบ่ กำลังงาม วันนี้พี่ใหม่หยุดจ้ะ พี่ใหม่ก็เลยหาเลาะถ่ายรูปเล่น บรรยากาศก็ดีดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ 14 องศา ไปหาเลาะหาเป็กแถวใดน้อ ไปกินซอยจุ๊กับน้องกลมบ่มื้อนี้ <laughs> ฮะน้องกลม ไปกินซอยจุ๊นำกันบ่เฮาสองคน สวยนี่เห็นบ่ กำลังงาม งามอีหลี สวยมากๆ เลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเห็นกกดอกไม้สวยๆ พี่ใหม่ก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่ใหม่ก็สิถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งตลอดนั่นแหละจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ บ๊ายบาย